Isuzu V-Cross หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายลุยตัวจริง ด้วยระบบขับเคลื่อน หก ล้อ หกคูณหก ที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางลุยหรือเส้นทางภูเขาทุรกันดารดีไซน์ภายนอกดุดันโดดเด่นด้วยตัวถังสีดำเงาเสริมด้วยกันชนทรงสปอร์ตล้อขนาดใหญ่และช่วงล่างยกสูงที่พร้อมรับทุกการผจญภัย ภายในห้องโดยสารของ V-Cross หกคูณหก ก็ไม่แพ้กันด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเบาะหนังแท้ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบและไฟเลดสร้างบรรยากาศหรูหราสะดวกสบายในทุกการเดินทาง Isuzu V-Cross หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งและความลักชัวรี่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่ไม่เหมือนใคร ทรงพลังและมีสไตล์ ด้านหลังของ Isuzu V-Cross หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความบึกบึนและความล้ำสมัย ฝาท้ายออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายเฉียบคม พร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่สะดุดตากันชนท้ายแบบเหล็กเสริมความแข็งแกร่ง รองรับการใช้งานหนักได้อย่างดีเยี่ยม ชุดไฟท้ายเลดทรงแนวตั้งทันสมัยให้ความสว่างชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อย เสริมความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ด้านล่างเผยให้เห็นระบบเพลาหลังคู่ หก ล้อ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้มอบสมรรถนะการยึดเกาะที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเมื่อต้องขนของหนักหรือขับบนเส้นทางออฟโรด ภายใต้ลุคที่ทรงพลังด้านหลังของ V-Cross หกคูณหก ยังสื่อถึงเอกลักษณ์ของรถกระบะหรูที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการตกแต่งที่ประณีต หรือการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ อย่างลงตัวเหมาะทั้งสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปและนักเดินทางสายลุยตัวจริง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารของ Isuzu V-Cross หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความทันสมัยที่ออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้สีดำเย็บด้วยด้ายสีแดง เสริมความสปอร์ตและหรูหราในคราวเดียวกัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ช่วยให้ผู้ขับใช้งานได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบรวมกับจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกในด้านความบันเทิงและการนำทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone สร้างความเย็นสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ภายในยังตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เช่นลายคาร์บอนไฟเบอร์และโครเมียมเงา เพิ่มความพรีเมียมในทุกมุมมองไฟเลด ambient light รอบห้องโดยสารช่วยเพิ่มบรรยากาศ luxury ในยามค่ำคืน Isuzu V-Cross หกคูณหก ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รองรับทุกการใช้งานทั้งบนถนนเรียบและออฟโรด ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำ เครื่องยนต์ถูกออกแบบให้ทนทานและประหยัดน้ำมัน พร้อมระบบระบายความร้อนที่ทันสมัย รองรับการทำงานหนักในระยะยาวโครงสร้างแชสซีและระบบช่วงล่างได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อให้รองรับกับระบบขับเคลื่อน หก ล้อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ V-Cross หกคูณหก ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังมาพร้อมขุมพลังที่ตอบโจทย์ผู้ใช้สายลุยอย่างแท้จริง